Too late now, I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were
บุตรชายของข้า องค์ชายลำดับที่7ฮีเอล เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ15ปีของเจ้า ซึ่งตอนนี้เจ้าก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าจะมอบเขตปกครองให้กับเจ้า เจ้าต้องไปที่เกาะนั้น แล้วจัดการบูรณะมันซะ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โขดหินนรก หลังจากออกมาจากเมืองหลวงได้10วันก็พบเข้ากับเจ้านี่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรือค้าขายหรือเรือโจรสลัดล้วนแต่ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะด้วยจำนวนของโขดหินมากมาย เฮ้ย มาส่งทั้งทีไม่คิดจะเข้าไปเช็คความปลอดภัยให้หน่อยเหรอ และตอนนี้มันอยู่ข้างหลังของผม ไม่มีชายหาดเลยฮะ เราคิดไปเองหรือเปล่านะ นี่คือเขตปกครองของเจ้าชายลำดับที่17โขดหินพวกนั้นน่ะเหมาะกับเจ้ามากเลยแหละ เจ้าชายลำดับที่11วันพัด ฟังดูน่าสนใจดีนะพี่ค่ะ เจ้าหญิงลำดับที่9ทาเลีย เจ้าชายแห่งโขดหินงั้นเหรอ เรานั้นไร้พลังแถมยังอ่อนแอ แต่มันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุกคนหัวเราะเยาะ นั่นก็คือตา ทุกคนเกิดมาพร้อมกับตา เหล่าพี่ชายของเราต่างมีตาอย่างดาบพระเจ้าและราชันแห่งเวท ส่วนพลังของตานั้นก็ตามชื่อของมันเลย แตกต่างจากเราลิบลับเลย ตาที่ไร้นามนั้นไม่สามารถล่วงรู้ถึงความสามารถของมันได้ ไม่ว่าจะลองฝึกฝนอย่างไร ทั้งหมดก็ไร้ค่า เสด็จพ่อและท่านพี่คนอื่นๆ ต่างมองว่าเรานั้นเป็นคนที่นำความอัปยศมาสู่ราชวงศ์ เสด็จพ่อที่เคารพ ท่านส่งตัวแทนไปดูแลแถวนั้นแทนไม่ได้หรือครับ ฮีเอล มันคือสิ่งที่เจ้าได้รับมอบหมาย มันคือสิ่งที่ทำนายไว้แล้ว ผลเลยกลายเป็นว่าเราถูกเนรเทศซะได้ ถูกเนรเทศมายังหุบเขาที่เต็มไปด้วยโขดหิน เราต้องเริ่มคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับเจ้าหินพวกนี้ดี ถ้าระเบิดทิ้งเลยอาจจะดีก็ได้ ไม่สิ แบบนั้นมันถล่มทับเราตายแน่ เราต้องเปิดทางตรงนี้ ถ้าอยากให้มันถล่มลงมาช้าๆก็ต้องห้ามโจมตีใส่แบบตรงๆ เอาละ วายุ ใช่แล้ว นี่แหละ เวทวายุที่แท้จริงแหละ เวทวายุต้องใช้พลังในการไล่ค่อนข้างสูง แต่ว่า เอาละ เอาสัมภาระเข้าที่ปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า ถ้ำนี้มัน ไม่มีตัวอะไรอยู่สินะ ต้องเอาสัมภาระไปไว้ข้างใน มันช่างสวยงามและห่างไกลจากเมืองหลวงจริงๆ ถ้าหากว่าสถานะการอยู่มันต่างกัน เราเองก็ต้องเอาตัวรอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราต่อเรือแล้วขอความช่วยเหลือล่ะ เป็นไปไม่ได้ แถวนี้คงไม่มีคนจากประเทศของเรามาเพ่นพ่านหรอก ดังนั้นเหลือทางเลือกแค่นักเดินทางกับเรือประมง ดีสุดก็คงต้องไปเป็นทาส แต่มันคงไม่มีคนบ้าที่ไหนมาเที่ยวแถวนี้หรอกเว้ย แถมทำเลแถวนี้ยังไม่เหมาะสมกับการหาปลาอีก ยังมีเรื่องที่ตอนนี้ต้องทำก่อนนี่นะ อาหารกับน้ำที่ซื้อมาดูท่าอย่างมากจะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือน เราเสกน้ำด้วยเวทมนต์ไม่ได้ ดังนั้นต้องเตรียมที่กรองน้ำฝนไว้ ต้องทำความสะอาดถ้ำนี้ด้วย แล้วก็บดพวกกระดูก เราจะลองขุดด้วยเจ้านี่ ได้รับอุปกรณ์ขุดเหมือง อะ เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ อะไรเนี่ย เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ในหัวของเรา ลองพูดใหม่อีกรอบสิ ได้รับอุปกรณ์ขุดเหมือง ต้องการขุดเหมืองหรือไม่ ของจริงงั้นเหรอ แกเป็นใครกัน ตาราชันแห่งถ้ำ มีหน้าที่ให้คำปรึกษา ไม่ได้ปรากฏออกมาในรูปธรรม ราชันแห่งถ้ำ ตาที่เกิดมาพร้อมกับเรา ทำไมถึงออกมาเอาป่านนี้ล่ะ ราชันแห่งถ้ำ ถ้ำเนี่ยนะ ตูเกิดในวังนะเว้ย ไม่เคยแม้แต่จะเหยียบปากถ้ำเลยด้วยซ้ำ หน้าที่ของระบบคือการช่วยเหลือท่านในการเพิ่มเลเวล skill การขุดเหมือง และสนับสนุนให้ท่าน level up ให้เร็วและมากที่สุด วะเวอเวอเดี๋ยวก่อน ใจเย็นสิฟะ ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพูดว่าจะไปขุดเหมืองกันล่ะ รับคำสั่งดำเนินการปรับรูปแบบให้เหมาะสม ปรับรูปแบบ เอ๋ตรงที่สว่างสว่างตรงกำแพง นั่นมันคืออะไรน่ะ ส่วนสีขาวสว่างตรงนั้นคือจุดที่ดีที่สุดในการขุดเหมือง มันถูกคำนวณไปแล้ว ดังนั้นจึงง่ายที่จะขุดให้แตก แบบนี้เหรอ เอ้ย โอ้ ดูเหมือนจะมีแค่ตรงที่ส่องแสงอยู่พังลงมาแฮะ อย่างที่ที่ปรึกษาบอกมาเลย ทั้งที่อยู่ในถ้ำแท้ๆกับสว่างขนาดนี้ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์จากการสนับสนุนงั้นเหรอ ถูกต้อง มันคือเอฟเฟกต์ night vision อะ เอาล่ะ ถ้างั้นก็มาเริ่มสร้างห้องนอนกันดีกว่า รู้อะไรไหม แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันแฮะ จำนวนหินที่ขุดได้มีจำนวนเท่าไหร่งั้นเหรอ เหมือนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย จำนวนที่ขุดได้จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของท่าน งั้นก็ต้องค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆสินะ ต้องการคืนหิน 168 ก้อนหรือไม่ แลกเปลี่ยนกันเหรอ ที่ไหน ตาราชันแห่งถ้ำนั้นอนุญาตให้ท่านขายสิ่งที่ท่านขุดมาได้ ไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตาม ไม่สามารถตอบได้ มันจะไม่ส่งผลต่อร่างกายของท่าน และจะสามารถเอาออกมาได้ตลอดเวลา เอาล่ะ ถ้างั้นก็ทำการเก็บหินจำนวน 168 ก้อนเข้าสู่กระเป๋า ว้าว ต้องการเก็บแบบอัตโนมัติหรือไม่ ได้เลย ยืนยัน ตอนนี้ลองขุดไปทางอื่นบ้างดีกว่า ได้เวลาขุดลงไปข้างล่างแล้วแหละ ตอนนี้คุณอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้น 10 เมตร 10 เมตรงั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแฮะ รู้สึกว่าเราต้องรู้ถึงระยะทางด้วยสินะ ว่าแต่ก่อนอื่นลองตรวจสอบกระเป๋าหน่อยดีกว่า ทองแดงกับสำริด เออ มีทองด้วย ถ้างั้นก็ดีเลย หากมีทองในเกาะร้างแบบนี้ ว่าแต่เจ้าศิลาเวทมันคืออะไรล่ะเนี่ย เปิดใช้งานคู่มือ ฝึกสอนการขุดเหมือง ศิลาเวทใช้ในการเพิ่มพลังเวทของผู้ใช้ ให้เพิ่มทวีคูณขึ้นไปมากกว่าเดิม ฮะ เพิ่มพลังเวทให้ผู้ใช้เนี่ยนะ เหมาะกับเราเลยนี่หว่า แล้วเจ้าศิลาเต่านี่ล่ะ ศิลาเต่าใช้เพื่อยื้อเวลาชีวิตวันต่อวัน ยืดเวลาชีวิตงั้นเหรอ ผมไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าตาราชันแห่งถ้ำนี่มันคืออะไรและมาจากไหนแต่เจ้าตานี่มันสุดยอดมาก และพวกหินนรกพวกนี้มันก็กลายเป็นฐานทัพที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ไปซะแล้วด้วยสิ เอาล่ะ เรามาขุดเหมืองกันเถอะ เราลืมเรื่องสร้างเรือเพื่อขอความช่วยเหลือไปซะสนิทแล้ว ก็ทำการขุดเหมืองต่อไป เราใช้เวลาสักพักและลงมาได้ถึง 30 เมตรจนได้ และนี่คือสิ่งที่ได้มาในกระเป๋า แล้วที่มีมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ เพิ่มพลังเวท 90 ยื้อชีวิต 6 โดยเฉพาะเจ้าศิลาเวทนี่มันอาจจะดีก็ได้ ถ้าเราสามารถใช้พลังเวทที่สูงขึ้นไปกว่านี้อีกได้ ยืนยันการใช้ศิลาเวท 90 ก่อนหรือไม่ ยืนยัน ดำเนินการใช้ศิลาเวท 90 ก้อน เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ใช้ไปแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ แล้วตอนนี้พลังเวทของฉันจะเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ งั้นก็มาทดสอบกันหน่อยดีกว่า ด้วยการทำความสะอาดฝุ่นพวกนี้แหละ วายุ อะ เอ๋ อะไรฟะเนี่ย เราเป็นคนทำสินะ ศิลาเวท 90 ก้อนมันมากเกินไปงั้นเหรอ เออเหวอตัวอะไรเนี่ย